ว่าไงมันนี่ ไม่ต้องไปลูกเดี๋ยวพี่รวยเงินตี มานี่มา มานี่เลย มานี่น่ารัก ข้าวใครทำกระจุยกระจายเนี่ยฮะ ทำไมต้องกินกระจุยกระจายขนาดนี้เนี่ยกินดีๆไม่ได้เหรอหืมมันนี่ใช่ไหม มันนี่ทำหกใช่ไหมนี่ น้องมานี่มานี่มานี่ มันเขี้ยวจริงๆเลยแมวน้อยน่ารัก เออ แมวน้อยน่ารัก แม่ไปแล้วนะไม่เฝ้าแล้วนะ อิ่มยัง มันนี่อิ่มยัง อะไรดำๆอะ แมลงหล่น ปะ มา มาเร็ว ไปเยา เศรษฐี พี่โชคดี พี่โชคดี รวยทอง รวยเงิน รวยเงินจ๋า พี่ดีจะลุกไปไหน ฮะ น้องมันนี่น้องมันนี่อยู่ไหน น้องมันนี่อยู่นี่ค่ะ อันนี้น้อยน่ารักแต่ใต้ลูกหล่ะ ดูน้องมันนี่อื้ออยู่ มันมาเฝ้ามองจ้องน้องอยู่น่ะ ให้น้องออกไปก่อน เออมาจอบตีน้องอ่ะรวยเงินน่ะ ลูก เร็วออกมา เร็วเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งมาหาแม่มา แม่จะดูพี่รวยเงินให้ เร็ว เร็วออกมา